ตัวนี้เป็นปั๊ม เอ็ม เทค ขนาด สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เป็นปั๊มแบบต่อตรง โวลต์ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ กระแส สิบสาม แอมป์ ตาม nameplate นะครับ เป็นยี่ห้อ เอ็ม เทค จริงก็อยากรู้อยากเห็นนะครับ ก็เลยถอดดูว่า ข้างในมันเป็นยังไง ปั๊มตัวนี้ใช้งานไปสัก สี่ห้า เดือนนะครับ แล้วก็มีปัญหาไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะครับ เช็คดูสายแล้วก็ ไม่ขาดนะครับ สายไม่ขาด ถ้าสายไม่ขาดก็ต้องเป็นข้างในนะครับ ทีนี้ ถอดตัวทุ่นออกมานะครับ ทุ่นก็จะเป็นตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ เนี่ยเป็นแม่เหล็ก มีลูกปืนนะครับ มาดูข้างในนะครับ ก็จะเป็นคอยขดลวดแบบนี้นะครับ น่าจะถอดซ่อมได้แหละ แต่ว่า ดูดูแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นแบบ built-in นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านล่างนะครับ จะมีกล่องตัวหนึ่งเรียกว่ากล่อง น่าจะเป็นชุดสตาร์ทนะครับ พอดูแล้วเนี่ย ดำแดงนี่ไฟ ไฟมาจากแผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็เหลือง น้ำเงินเขียวนี่ เป็นชุด ชุด จ่ายให้ขดลวดนะครับ ก็จะเป็น ยู วี ดับเบิลยู นะครับ คิดว่ากล่องนี้น่าจะมีปัญหาในระหว่างที่ใช้งานอาจจะ ปัญหาเกิดจากอาจจะแดดไม่พอแล้วฝืนใช้งานไปอาจจะมีอะไรสักอย่างในตัวนี้เสียนะครับ สรุปนะครับ ปั๊มแบบต่อตรงแบบนี้นะครับ ต่อตรงโดยมีสายไฟลงมาสองเส้น ก็จะมีกล่องกล่องหนึ่งนะครับ บิวอินภายในตัวปั๊มเลย พวกนี้ราคาไม่ค่อยแพงนะครับ แต่ก็ใช้งานได้ดี เห็นไหมครับ ตัวกล่อง ตัวกล่องอยู่ข้างใน บิวอินนะครับ อันนี้ลองผ่าให้ดู น่าจะเสียแล้วแหละ ไม่แน่ใจว่าจะ ฟื้นคืนชีพได้ไหม ต้องลองประกอบย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับ